กระบะเดิมๆสวยๆเข้าใหม่ครับเป็น Revo สองจุดสี่ ตัว E Plus ปี สิบแปด เดิมๆนะครับคันนี้สภาพนางฟ้าเลยนะครับสีดำหล่อๆนะครับสเปคตัวท็อปไฟหน้าแปดโปรเจคเตอร์นะครับและผมบอกกันนะตัวนี้เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับมีกล้องมีจอให้พร้อมนะครับสบายใจหายห่วงนะครับการถอยงานการถอยเนี่ยสบายใจได้เลยเพราะมีกล้องให้แล้วเดิมๆแบบนี้ครับท้ายเดิมกระชนท้ายมีให้ครบนะครับดีไซน์สวยงามนะครับดีไซน์สวยงามสภาพเดิมนะครับไฟทงไฟท้ายเดิม body part เดิมทั้งหมดเลยนะครับคันนี้นะครับยังไม่ได้จองนะครับสนใจโทรหาไปได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับกระบะสวยกระบะเดิมนะครับทะเบียน เก้าสองเก้าหนึ่ง นะครับสนใจคันนี้จับจองได้นะครับผ่อนประมาณ แปดพันห้าร้อย ถึง เก้าพัน นะครับเกียร์ manual นะครับขับสนุกขับสบายนะครับบอกเลยว่าคันนี้เครื่องนั่งเครื่องฟิตแรงด้วยนะครับผมบอกเลยนะเอาไป test ได้แล้วลองขับแล้วนะครับรถเดิมเครื่องแน่นเครื่องฟิตช่วงล่างหนึบๆแน่นๆครับสภาพสวยสภาพงามสีดำมีคันเดียวเท่านั้นนะตัวนี้ E Plus นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าไฟหน้าต่างๆเดิมๆครับไม่แตกไม่ร้าว body สวยงามนะครับ body สวยงามสีดำคันนี้ยังไม่ติดจองครับสนใจโทรมาได้เลยนะครับเบอร์เป้ส่วนตัวเนาะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ add ไลน์โดยตรงมาได้เลยนะครับรถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับเกรด A นะคันนี้นะครับรถเกรด A เลยนะครับสวยงามนะครับตัวนี้ part เดิมทั้งหมดนะครับเป็นตัวยกสูง Prerunner นะฝากระโปรงเดิมฝาเดิม body เดิมกระจกของเดิมโตโยต้าครับนี่เดิมเดิมเดิมโตโยต้าเลยนะครับภาษีพรบไม่ไม่ขาดต่อให้ครบนะครับกระจกได้ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับหูจับเป็นโครเมียมสวยงามสปอร์ตแบบนี้บันไดข้างบันไดเหยียบเดิมๆมีมาให้ครบครบนะครับสภาพสวย part เดิมกันสาดเดิมๆกระจกนะครับตัวนี้นะครับนี่กระจกเดิมนะครับกระจกเดิมเบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังหุ้มให้ใหม่แล้วเรียบร้อยของเดิมเป็นเบาะผ้านะครับหุ้มใหม่เรียบร้อยหนังกริบๆเลยนะครับ ไม่เอี่ยมกริปนะครับโครงสร้างสวย body เดิมแอร์แบ็กซ้ายขวามีครบหัวนงหัวน็อตเดิมสภาพสวยงามหัวนงหัวน็อตเดิมนะครับสภาพสวยงามนะครับเบาะชั้นสองด้านหลังนะครับเบาะชั้นสองด้านหลังสภาพเดิมเช่นกันนะครับอ่ะเดิมนะครับตัวนี้นะครับเดิมๆเหมือนกันนะครับสภาพสวยแบบนี้เลยนะครับใครสนใจโทรมาได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับชั้นสี layer เท่ากันทั้งหมดนะครับตะเข็บรอยต่อโครงสร้าง body เดิมนะครับอ่ะคันนี้นะครับรถเดิมนะครับเดี๋ยวยกตัวเบาะด้านด้านด้านล่างให้ดูว่าเออรถมันเดิมจริงๆนะครับรถมันเดิมจริงนะครับอ่ากระบะดีเซลสี่ประตูนะครับสนใจคันนี้โทรหาไปได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับกันชนท้ายเดิมๆมีมาให้ครบ และก็ในเรื่องของกล้องนะครับ ติดมาให้เพิ่มครบเรียบร้อยแม็กไลเนอร์เดิมเอ็มกริปนะครับแม็กไลเนอร์ไม่ต้องซื้อมาติดเพิ่มไม่ติดตั้งให้แล้วครบนะครับ การลอยตัวกระบะนะครับ ก็ถ้ามีแม็กไลเนอร์เนี่ยสบายใจเลยครับ เวลาขายตรงขายต่อหรืออะไรพวกนี้ครับ ราคามันตกยากเพราะสภาพมันไม่ไม่เสื่อมไม่โทรมนะครับ ตะเข็บรอยต่อด้านท้ายนะครับนี่เห็นไหมเดิมๆแบบนี้นะครับอ่าเดิม นะครับ สภาพสวยงามนะครับ สภาพสวยงามนะครับซีลเดิมแท้ครับ สภาพสวยเหมือนกันนะนี่ซีลเดิมครับอันนี้ครับที่ฝุ่นที่ฝุ่นปกตินะ <coughs> ตะโคงตะเข็บเดิมนะครับ ก็ รถที่เป้ขายทุกคันนะเดิมอยู่แล้วนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนแบบผ่อนแปดพันเก้าพันเงินเดือนหมื่นแปดหมื่นเก้าซื้อได้นะครับท่อเดิมช่วงล่างเดิมลูกมงลูกหมากเดิมทั้งหมดเลยนะครับ สภาพสวยแบบนี้นะครับแม็กอลลอยแท้เดิมโรงงานนะครับ เฟรมชัสซีนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆนะครับ แม็กเป็นขอบ สิบเจ็ด อลลอยแท้นะครับ ยางแกนครูเซอร์นะครับ จี ซี หนึ่ง เนาะก็ยางเกรดคุณภาพนะครับ เดิมๆยางปีอะไรดูให้ก่อนนะครับ ยางเนี่ยจะได้เป็นยางปีปีปีไม่มีบอก ใส่ดอกใหม่นะ จะขอดูหน่อยนะครับ ยางปีอะไร อ๋อยางปียี่สิบสามโอเค เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยางปียี่สิบสาม กระจกกระจกโครงสร้างเดี๋ยวดูหน่อยนะครับ ตัวเบาะนะครับสามารถจะดึงออกได้นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวหาก่อนนะครับ เดี๋ยวหาก่อน อ่ายกให้ดูแป๊บหนึ่ง นะครับ อ่า หาก่อนนะครับ โอ้ หาตัวยกไม่ได้ ต้องสองมือนะครับ อันนี้มือเดียวไม่ได้นะครับ เอาง่ายๆเดิมอยู่แล้วครับ เบาะหนังสภาพกริป สี layer เท่ากันทั้งหมดนะครับ ชั้นสี layer เท่ากันนะครับสีเดิมหัวนหัวน็อตไม่นักเดิม นะครับ โทรเลยนะครับ คันนี้ใครสนใจโทรมาครับ บอกเลยว่าหายากนะ เป็นเกียร์ manual หก speed ครับ ตัว E Plus ด้วย สเปคตัวท็อปนะครับ สเปคตัวท็อปกระจกปรับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับลำโพงสี่ดอกรอบคัน โครงสร้างเดิมทั้งหมดเสาบี้ หัวน็อตเดิม ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเดิมเดิมเดิม เห็นไหมครับ เดิมๆแบบนี้นะครับ คันนี้สนใจโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ สภาพสวยงามนะครับ จอนะครับ touch screen ได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบนะครับ กล้องถอยมีพร้อมแบบนี้ นะครับ กล้องถอยมีพร้อมแบบนี้นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ Power ซ้ายขวามีครบนะครับ เกียร์ manual อ่ะ สภาพเดิมนะครับโมจิโคมีหมด power มีครบแบบนี้ นะครับ อ่ะสนใจโทรมาได้นะครับ ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลนะครับไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโล นะครับสภาพเดิมๆนะไอแบ็กซ้ายขวาครบนะครับ เอกสารสำเนาทุกอย่างอยู่ครบนะครับรถลำดับที่สองนะครับนี่รถบ้านนะเป็นรถบ้านนะครับคันนี้ไม่ใช่รถแต่งงาน นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนเดียวปีสิบแปดครับอ่ะสนใจโทรมาเลยคันนี้ยังไม่ติดจองนะครับยังโสดยังว่างรถโครงสร้างเดิมไมล์แสนเดียวนะครับรีโวเครื่องอื่นถึกทนอยู่แล้วครับ ศูนย์บริการทั่วประเทศอะไรถูกซ่อมง่ายนะครับไปที่ไหนก็ซ่อมได้แต่ ไปบอกกันเลยว่าคุณเอาไปใช้นะครับปัญหาจุกจิกมันจะไม่ค่อยมีเพราะรถเนี่ยก็คัดสภาพให้แล้วนะครับไม่ได้ซื้อรถเกรด F เกรดพวกเกรดต่ำๆมาทำเนาะเรารถเกรด A นะครับซื้อเกรด A ขายเกรด A นะครับแบบนี้สวยงามออร่าโคตรๆนะครับคันนี้สี่เก้าเก้าเท่านั้น สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับไม่ต้องออกใหม่ แปดเก้าแสน นะครับเครื่องเดิม สองจุดสี่ ลิตรดีเซลนะครับเครื่องเดิมเครื่องแน่นเครื่องฟิตนะครับระบบเครื่องทำงานปกติคานงคานหน้านะครับ สภาพสวยงามนะครับนี่เดิม โนเวมเบอร์ปีสิบแปดครับ สติ๊กเกอร์มกอยู่ครบซีลเดิมฝาเดิมนะครับรองรับเดิม อ่ะสภาพสวยงามแบบนี้นะครับ ภาพสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ผมบอกเลยนะ ทุกอย่างครับจัดการให้หมดของของเหลวดูให้นะครับไฟนงไฟหน้าของเดิมแท้ครับไทโคริโตะนะครับนี่ ซีลแก้มต่างๆสภาพเดิมนะครับตาปุ่มตาปั๊มอยู่ครบนะครับหัวตรงหัวน็อตเดิม นี่ครับเดิม อ่าสภาพสวยนะครับสภาพสวยแก้มก็เดิมเห็นไหมครับ สวยงามนะครับรีโวเกียร์ manual หายากนะ ดูตรงนี้ครับนี่ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู อยู่ครบนะครับ ใครสนใจคันนี้โทรหาเป้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ สนใจนะครับโทรมาได้เลยคันนี้ยังโสดยังว่างนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับรีโวสวยเครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลนะครับคันนี้ยังไม่ติดจองนะครับเป็นเกียร์ manual นะครับหายากนะตัว e พัทมีคันเดียวเท่านั้นเลยรีบทักหาโทรหาเป้ด่วนครับคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยวิ่งเส้นถึงหน้าบ้านนะครับ ทุกจังหวัดซื้อได้หมดนะครับไม่ใช่ว่าอยู่กรุงเทพ แล้วซื้อได้ที่เดียวนะครับที่อื่นก็ซื้อได้ครับอยู่ที่ไหนในประเทศไทยซื้อได้หมดเลยหรือต่างประเทศก็ซื้อได้นะครับเพราะต่างประเทศซื้อสดก็โทรโอนเงินมาได้เลยนะครับขายเงินสดและเงินผ่อนนะครับเป้มีรีโวสต็อกแน่นๆนะครับมากกว่าเจ็ดสิบคันแต่แคปก็มีสี่ประตูก็มีก็ก็มีนะครับตัวเตี้ยตัวสูงเกียร์โต้เกียร์ manual มีครบหมดที่นี่ครับวันนี้ขอตัวนะครับลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ